สวัสดีค่ะ พบกับช่องสไตล์เอื้อยหล้าจ้า พี่น้องจ้าก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสไตล์เอื้อยหล้าจ้า ขอบคุณค่ะ ไอ้ฝากถึง เอฟ ซี ใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่าด้วยเด้อจ้าขขอบคุณค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้สไตล์เอื้อยหล้าด้วยจ้าเนาะอ่า สไตล์เอื้อยหล้าขอให้เฮงด้วยๆกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะมื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องสิมากินข้าวบ่ายบักขามหวานเนาะพี่น้องเนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง อืม ปั้นข้าวเหนียวพี่น้องบ่ายมะขามหวานโอ้ยแซ่บกินฮอดบ้านเด้พี่น้องเอ้ย ลม อันตอนเช้าเจ้าว่าบ่ น้อง อันกลางคืนมันร้อนๆแหมมื้อนี้ อากาศมันร้อนจังได๋บ่ แต่ว่ายาม ยามเว็นมันอันลมพัดหนาวๆพี่น้อง เอา เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องกินเด้ คิดฮอดบ้านเด้พี่น้องเอ้ยคิดฮอดอีแม่อีพ่อเด้ เขาก็ใบมะขามเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยากอิหยังก็กินอันนั้นน่ะพี่น้องเอ้ย อืม มา เว้าหลายยายห่างดอกเจ็บคอเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วยามนี่ถือกระตาไป ไปอันสั่นมะขามหวานเนาะพี่น้องเนาะ อืม ขอกใบมะขาม ฮอดอีแม่อีพ่อ ลมเลยพี่น้องมัน ลมออกเย็นๆโลกมันเปลี่ยนไปคนก็บ่สบายนำได้เป็นแบบนี้ มะขามหวานพี่น้อง มันก็จิบจิบจิบ ชอบ หอมมาก เบิดเท่านั้นพี่น้องอีเขาก็ใบมะขาม แล้วหนาเดือนหาเดือนหกเนาะพี่น้องเนาะบักม่วงสุก ม่วงน้อยๆบักม่วงก็เอิ้น อยู่บ้านเอิ้นม่วงกสนะตอนมันดิบมันส้มเด้พี่น้องแต่มันสุกแล้วมันจะหวาน อ่า ไปสั่น มาเฮ็ดบกม่วงกิน พี่น้อง เขามันจะกี่ งงว่า มะขามจะเมียกินหมดบ้านนะพี่น้องบ้านเขาแล้วก็แล้ว กับข้าวเหนียว บ่อีหยังหรอก มันก็แซ่บ อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง มาเลยซุมมาเจ้า มากินข่อยเอ้า อืม ทำยังไงแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย คือหอดตาพี่หอดยายพี่น้องเอ้ย หวานสุดยอด เขาก็แบบมะขามกินฮอดบ้าน มะขามย่ำย่ำนี่นะ ฝนมันตกห้ามเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะหวานแซ่บ อืม แซ่บ คิดฮอดตากับยาย เมื่อกับเมื่อบ่ได้พี่น้อง โควิด มันขาม จากเมื่อ จากเมื่อเมื่อไร มันหอดก็เลยจะโทรเอา โทรหาเอา แซ่บ พอสำเร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องอย่าได้พลาดคลิปใหม่ๆของสไตล์เอื้อยหล้าจ้ะ ขอบคุณค่ะ